สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคนกันเช่นเคยครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานไป เจ็ด เข้ามา สี่ ตายไป สาม ครับ สาม คู่ที่ตายก็มีพลังการแพ้แบงคอกยูไนเต็ด หนึ่งสาม บี จี แพ้ พี ที ประจวบ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็อียิปต์แพ้เซเนกัล ศูนย์หนึ่ง ครับ ส่วน สี่ คู่ที่เข้าก็มีอาร์เซนอลชนะเชลซี สามสอง ทีมชาติไทยเสมอทีมชาติจีน ศูนย์ศูนย์ ลำพูนชนะสุโขทัย สองศูนย์ แล้วก็ไนจีเรียเสมอโมร็อกโก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ยังไงวันนี้เรามาลุยกันต่อครับ และวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคมเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี สอง คู่โกปาเดลเรย์ของสเปน สอง คู่ ที่เหลือก็เป็นบุนเดสลีกาเยอรมัน ฟุตบอลถ้วยของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ฟุตบอลถ้วยของเบลเยียมอย่างละคู่ครับ เราไปเริ่มกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันก่อนก็เลยครับ como จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลาน คู่นี้เตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ como อยู่ที่ หก ครับ จากการแข่ง สิบเก้า นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ สาม นัดเก็บไป สามสิบสี่ คะแนน ขณะที่ เอซีมิลานเป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้แค่นัดเดียวเก็บไป สี่สิบ คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมา สาม นัดเนี่ยเป็นทางฝั่ง เอซีมิลานที่เอาชนะ como ได้ทั้ง สาม นัดเลยครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัด นัดแรกเนี่ยมิลานบุกชนะ como สองหนึ่ง ส่วนเกมที่สองมิลานก็เปิดบ้านชนะ como ไปในสกอร์เดิมครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ย como แพ้ สอง นัดเสมอ สาม นัดชนะ ห้า นัด นัดล่าสุด como เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับโบโลญญาไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ย como ทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เอซีมิลาน สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยแพ้ สอง นัดเสมอ สาม นัดชนะ ห้า นัดครับ นัดล่าสุด เอซีมิลานเพิ่งจะบุกไปเสมอฟิออเรนติน่าในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยปีศาจแดงดำทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน ห้า นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะลงมาที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของ เอซีมิลานอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้ como ฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว สี่ นัดหลังยังไม่แพ้ใครชนะไปถึง สาม นัด แต่ว่า เอซีมิลานผลงานในลีกเนี่ยก็ถือว่าดีไม่แพ้กันครับ โดยในเกมลีกมิลานแข่งมา สิบเก้า นัดชนะไปถึง สิบเอ็ด นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นแถมการเจอกันของคู่นี้ที่ผ่านมา สาม นัดในมิลานเป็นฝ่ายชนะ como ทั้ง สาม นัดเลยครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่า เอซีมิลานจะบุกเยือนถิ่น como เนี่ย แต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเชื่อว่าเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ย ถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ เอ ซี มิลานชนะ como สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ como จะชนะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ ซี มิลานโอกาสชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะยังคงอยู่ที่ต่ำ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไป เอ ซี มิลานเบิกบานฤทัยครับผม คู่ที่สอง เวโรนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาคู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ เวโรนาตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ หรือว่าจมบ๊วยของตารางนั่นเองครับ จากการแข่ง สิบเก้า นัดชนะแค่ สอง นัดเสมอ เจ็ด นัดแพ้ สิบ นัดเก็บไป สิบสาม คะแนน ขณะที่โบโลญญาเนี่ยอยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ หก นัดเก็บไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยโบโลญญาชนะเวโรนาสาม นัดเสมอกัน หนึ่ง นัด ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัดเนี่ยนัดแรกเวโรนาบุกชนะโบโลญญา สามสอง ส่วนเกมที่สองเนี่ยโบโลญญาบุกไปเอาชนะเวโรนาได้ สองหนึ่ง ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของเวโรนาเนี่ยเป็นเกมลีกทั้ง สิบ นัดซึ่งพวกเขาชนะ สอง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป หก นัด นัดล่าสุดเวโรนาเพิ่งจะแพ้ลาซิโอคาบ้านไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเวโรนาทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน ห้า นัดครับ ฝั่งโบโลญญา สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ยชนะ สอง นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดโบโลญญาเพิ่งจะบุกไปเสมอ como ในเกมลีกมา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยโบโลญญาทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน ห้า นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้โบโลญญาต่อ ศูนย์จุดห้า และน่าจะลงมาที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของโบโลญญาอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยถึงแม้ว่าช่วงหลังๆโบโลญญาฟอร์มจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าสถิติการเล่นนอกบ้านของโบโลญญาถือว่าใช้ได้เลยครับ สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่โบโลญญาออกไปเยือนเนี่ยชนะ ห้า นัดแพ้แค่ สอง นัดเท่านั้น ในขณะที่เวโรนาเนี่ยไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดเข้าไปแล้ว แถมเกมในบ้านฤดูกาลนี้ของเวโรนาเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ โดย สิบ นัดหลังสุดที่เวโรนาออกไปเยือนเนี่ยพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้น ห้า นัดหลังแพ้ไปถึง สี่ นัดครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้โบโลญญาไม่น่าจะแพ้เวโรนาครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้โบโลญญาชนะเวโรนา หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่โบโลญญาจะชนะเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเวโรนาโอกาสชนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปโบโลญญาได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม คู่ที่สามข้ามไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับ augsburg จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูนิโอนเบอร์ลิน คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งครับ โดยอันดับบนตารางคะแนนตอนนี้ augsburg อยู่ที่ สิบห้า ครับ แข่ง สิบหก นัดชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สิบ นัดเก็บไป สิบ คะแนน ขณะที่ยูโรนเบอร์ลินอยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง สิบหก นัดชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ หก นัดเก็บไป ยี่สิบสอง คะแนนครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ย augsburg ชนะยูโรเบอร์ลิน สาม นัดเสมอกัน หนึ่ง นัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง นัด นัดแรกเนี่ย augsburg บุกชนะยูโรเบอร์ลิน สองศูนย์ ส่วนเกมที่ สอง ยูโรเบอร์ลินบุกไปเอาชนะ augsburg ได้ สองหนึ่ง ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดรวมทุกรายการเนี่ย augsburg ชนะ สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป เจ็ด นัด นัดล่าสุด augsburg เพิ่งจะบุกไปถูกบูรุเซียมึนเช่นกลัดบัตรอัดในเกมลีกมา สี่ศูนย์ ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ย augsburg ทำกำไรไป สอง นัดขาดทุน หก นัดครับ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างยูโรเบอร์ลิน สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยชนะ สี่ นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดยูโรเบอร์ลินเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอไมนซ์ในเกมลีก สองประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยยูโรเบอร์ลินทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน สาม นัดด้วยกันครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ augsburg เจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปอปลาตากลมและน่าจะไหลลงมาที่ราคาเสมอครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของยูโรเบอร์ลินอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่ายูโรเบอร์ลินดูดีกว่าครับ โดยเกมลีก สาม นัดหลังเนี่ยยูโรเบอร์ลินไม่แพ้ใครนะครับ เป็นการเสมอ หนึ่ง นัดและชนะไป สอง นัด ขณะที่ augsburg เกมลีก สาม นัดหลังยังไม่ชนะใครแถมแพ้ไป สอง นัดด้วยกันครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้เชื่อว่ายูโรเบอร์ลินสู้ augsburg ได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาก็น่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ augsburg เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยูโรเบอร์ลินโอกาสชนะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันการพ้องต้องกันเรื่องของสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปยูโรเบอร์ลินกินนิ่มครับผม คู่ที่สี่ไปกันที่ฟุตบอลถ้วยของฮอลแลนด์กันครับ heerenveen จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโมสรจากดิวิชั่นสองอย่างวานไวค์คู่นี้เตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ ผลงานในลีกสูงสุดของ heerenveen ตอนนี้อยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ หก แพ้ หก นัดบุ้ยตอง หก เลยวะเก็บไป ยี่สิบสี่ คะแนน ขณะที่วานไว้ผลงานในศึกดิวิชั่นสองตอนนี้อยู่ที่ สิบ ครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ แปด นัดเก็บไป ยี่สิบเก้า คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ ห้า ครั้งหลังสุดเนี่ยฮีเรนวีนชนะวานไว้ หนึ่ง นัดเสมอกัน สอง นัดโดยที่วานไว้เอาชนะฮีเรนวีนไป สอง นัดฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีกสูงสุดก่อนที่วานไว้จะตกชั้นเนี่ยนัดแรกเสมอกันที่บ้านของฮีเรนวิน หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเกมที่สองเนี่ยเป็นวานไว้ที่เปิดบ้านชนะฮีเรนวินไป สามหนึ่ง ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยฮีเรนวีนชนะ ห้า นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดฮีเรนวินเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเฟยนูร์ดในเกมลีก สองประตูต่อสองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยฮีเรนวีนทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สาม นัด สี่ นัดหลังเนี่ยฮีเรนวีนทำกำไรได้ทั้ง สี่ นัดเลยครับ ฝั่งผู้มาเยือนจากลีกรองอย่างวานไว้ สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยชนะ สี่ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดวานไว้เพิ่งจะบุกไปเอาชนะยองอาแจ็กซ์หรือว่าทีมเยาวชนของอาแจ็กซ์ในเกมลีกไป สองศูนย์ นั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยวานไว้ทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ฮีเรนวีนเจ้าบ้านต่อ หนึ่งจุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สามจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง ขออยู่ฝั่งวานไว้ดีกว่าครับ โอเคแล้วว่าคุณภาพทีมณตอนนี้เนี่ยวานไว้อาจจะดูเป็นรองฮีเรนวินก็จริงครับ แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมบอลถ้วยเนี่ยเชื่อว่าฮีเรนวินน่าจะเป็นการหมุนเวียนผู้เล่นบ้างในบางตำแหน่งทำให้คุณภาพทีมอาจจะไม่เต็มสูบเหมือนตอนเล่นในลีกครับ ส่วนตัวมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าโอกาสที่วานไว้จะชนะเนี่ยน้อยกว่าฮีเรนวินก็จริง แต่ก็ยังเชื่อว่าเขาสู้ได้ไม่น่าจะแพ้ขาดขนาดที่จะเกินหนึ่งลูกครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ฮีเรนวินชนะวานไว้ สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่วานไว้จะชนะเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮีเรนวินโอกาสชนะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับกันครับว่าไปวานไว้ไม่น่าแพ้ขาดครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ฟุตบอลถ้วยของเบลเยียมกันบ้างครับ อันเดอร์เลสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เค เอ เอ เกนต์ คู่นี้เตะกันเวลาตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเราครับ ผลงานในลีกตอนนี้อันเดอร์เลสอยู่ที่ สี่ ครับ แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ ห้า นัดเก็บไป สามสิบห้า คะแนน ขณะที่ เค เอ เอ เกนต์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ แปด ครับ แข่ง ยี่สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ แปด นัดเก็บไป ยี่สิบหก คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน หก ครั้งหลังสุดเนี่ยเกนชนะอันเดอร์เลสแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ที่เหลือก็เป็นอันเดอร์เลสเอาชนะเกนไปถึง ห้า นัด สาม นัดหลังที่เจอกันเนี่ยอันเดอร์เลสชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดเจอกันในเกมลีกฤดูกาลนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยาเนี่ยอันเดอร์เลสก็เปิดบ้านเฉือนชนะเกนได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยอันเดอร์เลชชนะ ห้า นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเพิ่งอุ่นเครื่องแพ้เซนต์กันเล่นสโมสรของสวิตเซอร์แลนด์เป็น หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยอันเดอร์เลชทำกำไรไป หก นัด ขาดทุน สี่ นัด แต่ว่า สาม นัดหลังขาดทุนทุกนัดเลยครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่าง เค เอ เอ เกนสิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยชนะ สาม นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดเกนเพิ่งจะอุ่นเครื่องเอาชนะ ซี เอฟ อาร์ ครูสโมสรของโรมาเนียไป สองศูนย์ ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเกนทำกำไรไป เจ็ด นัด ขาดทุน สาม นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อันเดอร์เลชเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า และน่าจะลงมาที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนุนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งอันเดอร์เลชดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าอันเดอร์เลชดูดีกว่าเกนนะครับ คือเกนฤดูกาลนี้เนี่ยฟอร์มยังคงแกว่งไปแกว่งมาเอาแน่นอนไม่ค่อยจะได้ครับ ในขณะที่อันเดอร์เลชเนี่ยเกมในบ้านใช้ได้เลยครับ เจ็ดนัดหลังสุดที่เล่นเกมเหย้าเนี่ยอันเดอร์เลชชนะไปถึง หก นัด แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น แถมการเจอกัน หก ครั้งหลังสุดเนี่ยอันเดอร์เลชเอาชนะเกนไปถึง ห้า นัด สาม นัดหลังที่เจอกันเนี่ยอันเดอร์เลชชนะรวดเลยครับ ซึ่งพอพิจารณาจากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้ แถมอันเดอร์เลชได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเอาชนะเกนได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้อันเดอร์เลชชนะเกน สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่อันเดอร์เลชเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเกนโอกาสชนะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสเสมอกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่อันเดอร์เลชเด็ดในบ้านครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ศึกโกปาเดลเรย์ของสเปนกันบ้างครับบูโกสโมสรในศึกเซกุนด้าหรือว่าลาลิก้าสองจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมจากลีกสูงสุดอย่างค้างคาวบาเลนเซีย คู่นี้เตะกันเวลาตีสามครับ ผลงานในศึกลาลิก้าสองของบูโกสตอนนี้อยู่ที่ สิบ ครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด นัดเก็บไป สามสิบสอง คะแนน ขณะที่บาเลนเซียผลงานบนลีกสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด ครับ แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สาม เสมอ แปด แพ้ แปด นัดเก็บไป สิบเจ็ด คะแนนครับ ส่วนฟอร์ม สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยบูโกสชนะ สี่ นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดบูโกสเพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนชนะเออิบาในเกมลีกไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยบูโกสทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากลีกสูงสุดอย่างบาเลนเซีย สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยชนะ สอง นัดเสมอ หก นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดทัพค้างคาวเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเอลเช่ในเกมลีก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยบาเลนเซียทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน ห้า นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บาเลนเซียต่อ ศูนย์จุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สองจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของบาเลนเซียอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถึงแม้ว่าผลงานบนลีกสูงสุดของบาเลนเซียเนี่ยจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าผลงานในลีกรองของบูโกสก็ใช่ว่าจะดีขนาดนั้นนะครับ คือส่วนตัวมองว่าคุณภาพทีมโซนท้ายตารางของลีกสูงสุดยังไงก็ดูดีกว่าทีมโซนกลางตารางของลีกรองครับ เชื่อว่าเกมนี้บาเลนเซียน่าจะบุกไปเอาชนะบูโกสได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้บาเลนเซียชนะบูโกส สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่บูโกสเจ้าบ้านจะชนะใน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนบาเลนเซียโอกาสชนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปทับค้างคาวยาวไปครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างราซิ่งซานตาเดสโมสรในศึกเซกุนดาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาคู่นี้เตะกันเวลาตีสามครับ ผลงานในลีกรองของราซิ่งซานตาเดตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า แพ้ ห้า นัดเก็บไป สามสิบแปด คะแนน ขณะที่บาร์เซโลนาผลงานบนลีกสูงสุดยังคงนำเป็นจ่าฝูงครับ แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบหก เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดเก็บไป สี่สิบเก้า คะแนนครับ สถิติการพบกันของคู่นี้ เจ็ด ครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะราซิ่งซานตาเดได้ทั้ง เจ็ด นัดเลยครับ แต่ว่านัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง ตอนที่ราซิ่งซานตาเดยังเล่นอยู่บนลีกสูงสุดโน่นเลยครับ เป็นบาร์เซโลนาที่บุกไปเอาชนะราซิ่งซานตาเดได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ผลงาน สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยราซิ่งซานตาเดชนะ สี่ นัดเสมอ ห้า นัดแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้น ก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดบ้านแพ้กับเรอัลซาราโกซาในเกมลีก สองสาม นั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยราซิ่งซานตาเดทำกำไรไป ห้า นัด ขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ขณะที่บาร์เซโลนา สิบ นัดหลังชมรายการเนี่ยชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะเรอัลมาดริดในนัดชิงของฟุตบอลถ้วยซูเปโกปาเดเอสปัญญาที่ซาอุดิอาระเบียไป สามสอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยบาร์เซโลนาทำกำไรไป เจ็ด นัด ขาดทุน สอง นัด สี่ นัดหลังเนี่ยบาร์ซ่าทำกำไรได้ทั้ง สี่ นัดเลยครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้บาร์เซโลนาตอน หนึ่งจุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สามจุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สามจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนุนนะคะที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่งบาร์เซโลนาดีกว่าครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่าราซิ่งซานตาเดทุกช่องทางครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้บาร์ซ่าเนี่ยอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นบ้างในบางตำแหน่งแต่ด้วยคุณภาพของทีมแล้วเนี่ยก็ยังน่าจะเอาชนะราซิ่งซานตาเดได้ครับ หนึ่งเม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสองเม็ดสามเมื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้บาร์เซโลนาชนะราซิ่งซานตาเด สามศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ราซิ่งซานตาเดเจ้าบ้านจะชนะเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนบาร์เซโลนาโอกาสชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปบาร์เซโลนาได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับ คู่แรกให้ไป เอ ซี มิลานที่สกอร์ต่ำครับ คู่ที่สองให้ไปโบโลญญาที่สกอร์ต่ำ คู่ที่สามให้ไปยูโรโอนเบอร์ลินที่สกอร์ต่ำ คู่ที่สี่เนี่ยให้ไปวานไว้ที่สกอร์ต่ำครับ คู่ที่ห้าอยู่อันเนเลสที่สกอร์สูง คู่ที่หกให้ไปบาเลนเซียที่สกอร์ต่ำ และคู่สุดท้ายไปบาร์เซโลนาที่สกอร์สูงครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้น ซึ่งไม่มีรายการตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัด ขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ